สวัสดีครับวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาทำการร้องเพลงจีบสาวครับพี่คิดคอนเทนต์มาเมื่อกี้คิดสดๆเลยเมื่อกี้ นี่ก็อยู่โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีใช่ไหม ก็สาวสาวเยอะนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปทำการร้องเพลงจีบสาวดีว่าสาวสาวจะชอบหรือเปล่า ร้องด้วยใจผัดไทยอร่อยจังเลยไป
พูดแล้วนะ
น้อง น้องครับ น้องครับ ไปร้องเพลงจีบน้องได้ไหมหมดเนี่ย ได้ปะ ไอ้สมัครนายกูส
ผมขอถ่ายรูปนะขอถ่ายรูป
ได้ นี่เรามีคนถ่ายรูปเพียครับเฉย เราจะรักกันตลอดไป เพลงนี้เพื่อนน้อง น้องน่ารักจังเลยเนี่ยโอ้ยน้องน่ารักที่สุดแล้วน้องเป็นของพี่นะพี่รักน้องที่สุดเลยเนี่ยโอ้ย พอไหม พอ เฮ้ยเขินว่ะพี่ขอบคุณมากนะ ขอบคุณครับ เขินว่ะเหี้ยผมเขินมากเลยครับทุกคน ไม่ว่าเธอจะรู้สึกไงแต่เราก็รักเธอ อยากให้เธอกลับมาเป็นเหมือนเดิมที่เราเคยรักกันจากวันนั้นจนถึงวันนี้เราก็ยังคิดถึงเธอเสมอนะ ชื่ออะไรเนี่ยโอ้ยค่ะ พอไหมอะ พอไหมพอไหมครับ เขาบอกว่าเพราะอะไรถึงร้อง ความรักล้วนๆอะที่มีให้ไปอะ เอาใหม่นะเพลงนี้เพื่อเธอ จบ เพลงนี้เพื่อเธออยากได้เธอมาเป็นแฟน เธอจะรู้บ้างไหมว่าคนคนนี้นั้นคิดถึงเธอเสมอทุกวันทุกเวลาทุกนาฬิกาทุกหัวใจผัดไทยซาลาเปา เป็นไงนะครับนี่ก็เป็นการจีบสาวสไตล์พี่ครับ รู้สึกไงอะ
ถามจริง
ฮะ
พี่ถ่าย
ว่า ถามว่า บอกว่ามาร้องทำไม
แล้วพี่ถ่ายทำไมอ่ะ
มาร้องทำไมเหรอ ร้องให้คนน่ารักอย่างน้องฟังไงครับโอ้ยน้องคนสวย เอาน้องไปแล้ว
กลัวมึงจัดเลยเป้
ไปแล้วนะขอโทษ สวัสดีครับ รักนี้เพื่อเธอ รักฉันไหมนะคนสวย หัวโอย เอาใหม่เอาใหม่พี่เอาใหม่พี่เอาใหม่ครับผมจะร้องให้คุณ โดยว่าความรักก็เหมือนผัดไทยกางเกงในอร่อยจังเลย หัวใจรักจริงจะทิ้งน้องคนนี้ได้ยังไง เพราะว่าหัวใจนี้มีแต่น้องสองคนเนี่ยโอ้ยกูทำอะไรอยู่เนี่ย กูทำอะไรอยู่วะเนี่ย สองจบขอโทษ ได้ปะ สองจบนะ ให้น้องเขาเห็นว่า ให้น้องทุกคนเขาเห็นว่าความรักที่มีให้อ่ะก็คือผัดไทยที่พี่ให้กิน
อร่อยปะ
เฮ้ยได้แล้วครับ
ตรงนี้มั้ง
เดินจูงมือใครก็ไม่รู้
โอ้ยต้องเอาฝั่งนี้เลยแหละ พี่ขอจีบน้องได้ไหมล่ะ น้องช่วยมองกล้องหน่อย มายัง แล้วกูจะได้ร้องให้น้องฟังไหมเนี่ย
น่ะ
มาเนี่ย
มา พี่ร้องให้น้องฟังนะอย่าตกใจนะ ความรักนี้ ให้น้องคนเดียว ฟังนะ
ทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ยมึงไปดูแม่กูมาแล้วแม่กูมา
รักทั้งใจให้น้องคนนี้รักเสมอนะคะ ทุกคนช่วยเป็นพยานนะคะว่าพี่รักน้องคนนี้มาก รักที่สุดเลย ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอคนนี้เลยอ่ะโอ้ยรักน้องเขาจริงๆ
เขินแล้ว
เฮ้ยเหนื่อยไหมน้องเหนื่อยไหม หนักใจไหม มากไม่หนักใจเหรอ เออพี่ไปแล้วนะ
เล่นกีตาร์มาอย่างดี
ร้องเพลงจีบน้องได้ไหม
อยากไปฟังต่อ
ได้ไหม เฮ้ยช่วยมองกล้องหน่อย เคยฟังเพลงนี้ไหม รักตลอดไปหัวใจอยู่ที่เธอที่แต่งนี้ขึ้นเมื่อกี้ได้ไหม ได้ไหม
อ้าวพี่ไม่ร้องหนูอุตส่าห์มาฟัง
อ๋อ
พี่ไม่อุตส่าห์มาฟัง
อ๋อได้ มานั่งดิ ทำไมอ่ะ
ไม่ได้สภาพ
นี่น้องคนนี้เข้ามานั่งแล้วครับ ชื่อน้องไดโนเสาร์วะ
ถ่ายดิถ่ายดิ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อจ่าค่ะ
อ๋อ
เขินแหละดูออก
ยัง
พี่ร้องดีๆนะ โอ้ยเพี้ยนไม่ต้องฟัง
จ้า ครับน้องสวยมากเลยอ่ะพี่รักน้องน พี่เจอน้องแล้วพี่ก็หลงรักเลยอ่ะพี่ไม่เคยรักใครขนาดเนี้ยโอ๊ยรักมากเลย โอ้ยอายว่ะ พี่อายนะรู้ไหมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นยังไง เราดีใจที่เจอ ก็ไม่รู้จะรู้จักคนนี้หรือเปล่าเนี่ยโอ้ยรักเธอจังเลยไม่เคยเจอซากุระซากุระจะพระจันทร์จะออกมา โอ้ย ก็ไม่รู้ว่าน้องเขาจะชอบใจหรือเปล่ายังไงผัดไทยตะไบกันไกเป็นไข กูเป็นอะไรวะเนี่ย กูเป็นอะไรอะคะผมไม่รู้เรื่องเลยผมมาที่นี่ได้ไงน้องพี่มาที่นี่ยังไงอะไม่รู้นะน้องรู้ไหมไม่รู้เขาบอกไม่รู้
โอ้ยเฮียกดผิด
ขอโทษมองเตรียมอะถ่ายรถ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
น้อยพี่เราไปตามเอาดิ
พี่รักจริงนะน้อง <laughs> ก็เพลงอะไรนะ หรือฉันคิดไปเองเราสองคนจะทำการ cover คอปเตอร์โรเซอร์วัตเจอร์นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 W O Y X Z พร้อมยัง มาอ่ะ มา1 2 3 1 2 3
อยู่คนเดียวมานานหลายปี ไม่มีใครเข้ามาสักที แต่ชีวิตก็ยังเดินต่อไป จนเธอเข้ามาอยู่ในหัวใจ แต่งเรื่องราวเติมสิ่งที่หายไป ให้ชีวิตมีความหมายแต่สุดท้าย ไม่ไหวแล้วเสียงไม่ไหวเอาใหม่เอา
เอาใหม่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 
เอาดิ
เอาใหม่เอาใหม่นะครับเอาใหม่
เดี๋ยวลองเข้ามันน้องนี่
เอาใหม่เอาท่อนฮุกเราส่งมาเองร้องใกล้ๆท่อนฮุกเราส่งมาให้พี่อ่ะ นะ
เอาเลยปั่นเดี๋ยวกูปั่นอยู่ข้างหลัง แต่กูนั่งคนอยู่ข้างหลัง
แต่สุดท้ายแล้วเธอมาบอกกับฉันว่าเธอแค่หยอกไม่มีเอาใหม่พี่
เอาใหม่เอาใหม่ครับ ปีดเอาเลยต่อเลย
แต่สุดท้ายแล้วเธอมาบอกกับฉันว่าเธอแค่หยอกไม่มีอะไรเกินกว่าคนทั่วไปก็ขอให้หยุดไว้
อยู่ข้างบน
เป็นเพียงแค่คนคุ้นเคย ที่เรา
ขายว่าเธอนั้นรักเห็นว่าฉันคิดไปเองทั้งนั้นเธอไม่เคยมองมาใช่ไหม หรือว่ารักกันมีแต่ฉันที่คิดไปฝ่ายเดียว พอไหม
ไอ้เหี้ยโคตรพ่อโคตรเข้ากันนะ
เข้ากันนะครับเป็นไงล่ะครับ
เข้ากันนะ
ศิลปินคู่เป็นไงอ่ะ ไม่ซิมโก้แมกูจัมบุส เนี่ยเป็นผลการ cover ที่แสนอร่อยใช่ปะใช่ปะ
ก็ได้
เป็นไงล่ะครับ ก็บรมอาจารย์สองพี่น้องใช่ไหม ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อปัดค่ะ
ชื่อปาดครับชื่อปาดทุกคนชื่อปาดครับ พี่ชื่อเป้นะ
ค่ะค่ะ
ปอปาสักอีปอเอปิ ชื่อเป้ครับ
ไอ้ใจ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 
เป็นไงครับศิลปินคู่ขอบคุณน้องมากนะพี่ร้องเพอไหมเพอนะครับไม่ต้องตกใจ ผมร้องเพราะ
คนพอมึงร้องคนเหี้ย ตัดคงงงเออ
โอ้ ส้นตีนรอดอคงจะอร่อยเหมือนกันใช่ไหม หรือยังไง ส้นตีนรอดอเนี่ยมันรสชาติยังไงเล่า นี่ผมจะมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังครับ เออเออเออ เราคงจะให้ หัวใจนักสู้ เราคนไทย ไม่รู้ คุณตำรวจครับ ช่วยจับผมที อยากนอนห้องขังทั้งปีได้หรือเปล่าครับ ให้ตำรวจนี้ ขอบคุณที่ตำรวจมาเป็นในการโบกรถไปฝั่งมานี้แต่ไม่ฝั่งนี้ก็ไม่ได้โบก พี่ข้างนะครับ
แล้วเองเล่นให้ฟังเลยเองดูลุงเลย ลุงก็เล่นพอเล่นเป็น รับเขาเหรอ
อะไรครับอะไรครับขึ้นอะไรครับ
แล้วชีวิต
ได้ผ่านเลยไว้แห่งความฝัน วันนี้ผ่านมาในจุดหมาย
อ่า
แม่ชีวิตได้อยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน
เออเอาวะ
ที่ได้ผ่านเลยไว้แห่งปวดร้าวก็ในหนึ่งมาในเอาทางทุกเลยไหมครับ อยู่เรียงว่าเรียนโคตรร้ายตัวเลยตัวกับใจไม่ตรงกันคืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัว และวันอันหน้ามูกูแพ้ใจ ท่ามกลางแดงสี สีวิไล นาโนมาไม่อยากเห็น
พอเดี๋ยวก็หายบ้า เดี๋ยวหายบ้า
ทำไมร้องเพลงเหนื่อยยังไง
แล้วเพลงไงจดหมายถึงพ่อเพลงเนี่ย เอาละละละ อ่านคำบรรยายจดหมายถึงพ่อหนูยังรอวันพ่อกลับบ้ การมะละกอลูกพ่อนั้น ไม่งามลูกโตนะ ดินริมรั้วสู้เลยปลูกป่าปลูกกระดังงาเลยสูงประตู อันตะวันชูตอนก็รออยู่ กันเมื่อดู ตาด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 า ดาดา น้องยิ่งคิดยามเห็นคำคอยประจำเหตุผลไม่ฟัง ไม่เอาบ้านโตไม่เอา ไม่เอาล้างของพ่อคนเดียว ดินริมรั้วสู้เลยปลูกป่าปลูกกระดังงาเลยสูงประตู อันตะวันชูตอนก็รอ จำเนื้อดูคอยพ่อกลับมา โอเคไหม พอได้ไหม
ได้ครับ
โคตรเก่งเลยครับ
ลุงเล่นเป็นวงเล่าไอ้หนุ่ม
ก็ต้องขอบคุณสำหรับว่าที่สร้างสีสันให้กับคลิปช่องเราครับ
คนเดินผ่าน
ว่างเล่นลุงนี่
บ้านเราอยู่ตรงไหนครับ
ลุงก็บอกว่าอยู่นี่แหละ
เออ
ว่าง
เนี่ย
ครับ
อาบน้ำด้วยกัน
ผมจะไปฝึกเพลงคาราบาวนะครับ คลิปนี้ก็
เฮ้ยหนังอยู่เลยเนี่ย
ครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตาม เป็น
ถามได้ไหมวะ
กำลังใจให้ลุงด้วยนะครับลุงชื่ออะไร
เป็นยูทูบเบอร์ครับ
ลุงถนอมดาบตำรวจถนอม
ดาบถนอม
จัดเรื่อง
กัดเฟื่องนะครับเป็นกำลังใจลุงด้วย สุดจริง
โอเคดูได้ปะ
ครับ ไป